สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่บิวจะมีความรู้เกี่ยวกับประกันเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามมาแชร์ค่ะ ค่ะ แล้วเพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าประเทศไหนที่มีทุนคุ้มครองชีวิตต่อบุคคลสูงที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ไม่ใช่ สหรัฐอเมริกาค่ะ วงเงินความคุ้มครองต่อหนึ่งบุคคลนะคะ หรือทุนประกันชีวิตต่อหนึ่งบุคคลเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทค่ะ แต่อันดับหนึ่งคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งคนนั้นเขามีทุนประกันชีวิตถึง สาม ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ คนญี่ปุ่นกว่าครึ่งหนึ่งอะนะคะ เขาต้องการที่จะสร้างเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวเขานะคะ ว่าก็ถ้าเขาจากไปก่อนวัยอันควรเนี่ย เขาจะมีทุนประกันให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเขาได้เท่าไหร่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะมีคำนิยามว่า หนึ่งคนที่จากไปจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งคนแน่นอน นั่นก็คือคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะต้องสบายสุขสบายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกนะคะ ชีวิตการดำรงชีวิตจะต้องดำเนินต่อไปได้อย่างปกติสุข มีวิถีชีวิตอย่างปกติได้นะคะ ถ้าไม่มีหัวหน้าครอบครัวแล้วค่ะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งญี่ปุ่นเขามีทั้งภัยพิบัตินะคะ ทางธรรมชาติบ่อยใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างนี้ด้วยที่คนญี่ปุ่นเขาค่อนข้าง คิดแล้วก็วางแผนทางการเงินไว้ดีค่ะ ค่ะ คนญี่ปุ่นในระยะหลังนี้นะคะ เขาก็จะพิจารณาในส่วนของเอ่อเงินประกันสุขภาพมากขึ้นนะคะ ใส่ใจของวงเงินในการรักษาพยาบาลมากขึ้น รวมถึงเอ่อเงินบำนาญหรือการวางแผนหลังเกษียณมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเราย้อนกลับมาดูประเทศไทยนะคะ ว่าสถิติของคนไทยล่ะ มีกรมธรรม์กันอยู่กี่เล่มนะคะ จากปีคศสองพันสิบสี่นะคะ ประชากรไทยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หกสิบห้า ล้านคนใช่ไหมคะ แต่จำนวนเล่มกรมธรรม์เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สิบเก้า ล้านเล่มเท่านั้นค่ะ ตีไปก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ หรืออธิบายได้ง่ายว่าในคนไทย หนึ่งร้อย คนนะคะ จะมีอยู่แค่ สามสิบ คนเท่านั้นที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ ค่ะ นอกเหนือจาก จำนวนเล่มกรมธรรม์ที่เป็นที่น่าตกใจแล้วใช่ไหมคะ จำนวนวงเงินต่อเฉลี่ยต่อคนนะคะ คนไทยอะค่ะมีจำนวนเงินเฉลี่ยความคุ้มครองนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทต่อหัวค่ะ หรือตีง่ายๆว่า อธิบายง่ายๆว่าหาก ผู้นำครอบครัวนะคะ เสียชีวิตไปเนี่ยจะมีเงินให้ครอบครัวหรือคนข้างหลังเนี่ยอยู่แค่ประมาณไม่ถึง สองแสน บาทค่ะ ค่ะ ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ ก็แจ้งว่าคนญี่ปุ่นอายุวัยทำงานนะคะ ช่วง ยี่สิบ ต้นๆเลยนะคะ ถึง สามสิบ ต้นๆเนี่ย เขาจะมีวินัยในการออมมากนะคะ ถ้าเขาได้รายได้มาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาจะหักเป็นเงินออมทันทีนะคะ เพื่อนำมาแบ่งไปใช้ซื้อประกันนะคะ เป็นการวางแผนลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ค่ะ เพราะเขารู้ว่าการซื้อประกันชีวิตมันเป็นการช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือประกันชีวิตเป็นหลักประกันให้กับครอบครัวของเขานะคะ ในอนาคตเราอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ หรือเราอาจจะมีภาระเพิ่มขึ้นอย่างเช่นมีลูก ค่าเทอมลูกใช่ไหมคะ มีภรรยาเราก็อาจจะต้องดูแลภรรยา หรือ พ่อแม่เราก็อาจจะต้องได้ดูแลในอนาคต แต่หากเราที่เป็นกำลังสำคัญของครอบครัวจากไปในวัยก่อนอันควรนะคะ คนข้างหลังของเราเนี่ยเขาจะอยู่กันได้ยังไงนะคะ ตรงเนี้ยประกันมันเป็นหลักประกัน ลดความเสี่ยงในตรงนี้ให้ได้นะคะ ว่าคนที่อยู่ข้างหลังเราเขาจะต้องมีชีวิตอย่างปกติสุข และวิถีชีวิตเขาจะต้องไม่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ ค่ะ ประการที่สองนะคะ ประกันชีวิตก็ยังจะกลายเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราได้นะคะ อย่างเช่นเราอยากจะมีมรดกให้ลูกเราสักหนึ่งล้านบาทนะคะ เราจ่ายค่าเบี้ยทุกๆปีนะคะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีติดต่อกันนะคะ ปีละ สองหมื่น บาทนะคะ เราใช้ทุนไปประมาณ สี่แสน ใช่ไหมคะ แต่ สี่แสน บาทเนี่ยสามารถงอกเงยให้กลายเป็น หนึ่งล้านบาทได้ในแผนของ ของประกันนะคะ ส่วนนี้เราสามารถ นำไปเป็นมรดกให้ลูกหลานเราได้นะคะ แล้วถ้านอกเหนือจากนี้ นอกเหนือจากระยะเวลาเนี้ย เราอยากจะไปเที่ยวหรือนำเงินที่เหลือส่วนต่างเนี้ยไปท่องเที่ยวก็ยังได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ประการที่สามค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะทำประกันชีวิตไว้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะคะ ประกันชีวิตในที่นี้อาจจะเป็นในลักษณะของสะสมทรัพย์นะคะ ตามระยะเวลาที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นลูกอยากจะเก็บหอมรอมริบให้ลูกเรียนถึงระดับชั้นประถม เป็นทุนการศึกษาระดับชั้นประถม ก็อาจจะเป็นระยะการออมระยะสั้นนะคะ หรือ ลูกวางแผนให้ลูกเรียนมัธยมนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นการออมระยะกลางนะคะ หรือวางแผนให้ลูกมองถึงอนาคตอันยาวไกลเลยนะคะ ปริญญาตรีหรือปริญญาโทอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการเก็บออมในระยะยาวในพอร์ตของประกันได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ประการที่สี่นะคะ ก็คือการทำประกันสุขภาพไว้ค่ะ ประกันสุขภาพเป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ บางทีเนี่ยเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าเราเป็นโรคโรคหนึ่งมันต้องใช้เงินในการรักษาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เงินเก็บหรือเงินที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราทั้งชีวิตเนี่ยอาจจะหมดไปกับการรักษาพยาบาลก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำประกันสุขภาพก็คือเป็นการนำเงินก้อนเล็กไปค้ำจุนหรือรักษาเงินก้อนใหญ่ของเราไว้ค่ะ ค่ะ อันดับห้านะคะ เขาก็ยังนิยมทำประกันชีวิตในรูปแบบของเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ เพื่อเป็นการการันตีเงินหลังเกษียณใช่ไหมคะ ตอบโจทย์ของเอ่อการวางแผนเกษียณได้อย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ประการสุดท้ายค่ะ ประการที่หก จุดเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ประกันชีวิตมันช่วยลดหย่อนภาษีได้ค่ะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าประกันชีวิตเนี่ยที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ ที่มีการรับประกันตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เราสามารถนำค่าเบี้ยนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ แต่หากเป็นประกันในรูปแบบของเงินบำเหน็จบำนาญนะคะ สามารถนำมาลดภาษีเพิ่มได้อีก สองแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ และประกันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามอีกต่อไปค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บิวทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย